สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อจุฑามณีประคองทรัพย์ค่ะ
ครับอยู่ที่
อยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
อ๋ออยู่ลพบุรีอยู่ใกล้ๆกับเราที่เองนะครับอยู่ที่ลพบุรี
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ แล้วตรงกับวันพระ
เสาร์ที่แล้วตรงกับวันพระด้วย
ใช่ค่ะ ตรงกับวันพระ
นะครับ นะครับท่านโทษนะพี่เป็นอะไรถึงมาพบหลวงพ่อ
เป็นมะเร็งรังไข่แล้วก็
มะเร็งรังไข่
ลามไปที่ม้ามกับตับระยะ3
อ๋อระยะ3 เลย
ค่ะก็คือได้รับ confirm จากทางโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งแล้ว
ศูนย์มะเร็งแจ้งมาอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะครับทันทีที่
แล้วก็มีนัดหมายกับโรงพยาบาลแล้ว
ทราบข่าวว่าเป็นระยะนั้นแล้วแล้วก็ทางโรงพยาบาล confirm มาพี่รู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็เฉยๆค่ะ
เฉยๆนะ
ใช่ มันมีความรู้สึกว่าในเมื่อมันเป็นน่ะก็จะทำยังไง
ใช่ครับ
ก็ต้องทำจิตใจให้ดี
รับมันให้ได้
ใช่ค่ะ
แล้วพอ หาทางออกก็คือได้รู้
165
ครับ
ก็คุยกันกับพี่สาวว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นบ้างอย่างเงี้ย หรือพี่สาวเป็นบ้างเนี่ย เราก็จะไม่ไปให้คีโม
อ๋อ
เราก็จะไม่ไปฉายแสง
ใช่ใช่
เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันอันตราย
ครับ
ก็เลยมีเพื่อน
ครับ เพื่อน
ค่ะ มีเพื่อนที่เขาดู TikTok ของ แล้วเขาก็ส่งมาพร้อมกับ ทาง สามีเนี่ยค่ะเขาก็ส่งTikTok
ครับ อ๋อให้ดู
มาให้ดู ก็คือสองเจ้า
สองเจ้าเอ๊ะตรงกัน
สองเจ้าที่ตรงกัน ใช่ สองเจ้าที่ตรงกัน
<laughs> ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าคนที่เขามารักษาแล้วเขาหาย ก็มี
อ๋อ ก็มี
ใช่ค่ะ มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลือกที่เรา
ฮะ
ที่เหมือนกับเราอาจจะมีบุญ
ทางนี้
ทางนี้ ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนั้นน่ะ วันที่เป็นวันพระ ปกติแล้วหลวงพ่
หลวงพ่อไม่รับแขก
อจะไม่ลงได้ข่าวว่าอย่างนั้น
<laughs> ไม่ลงเลย
ค่ะ ก็ระหว่างที่ยังไม่ได้พบหลวงพ่อนะคะก็กราบพระอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็อธิษฐานจิตเองว่า
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ถ้าลูกมีบุญก็คือขอ
ได้เจอหลวงพ่อ
ให้หลวงพ่อออกมาโปรด
อ๋อในวันนั้นเลยนะครับจากวันนั้นวันนี้พอได้คุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ได้รับสมุนไพรใบยาเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไหม
มันก็มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นนะเพราะว่าบุญกุศลที่เราได้สร้างไว้แล้วก็ประจวบที่ ปกติวัดพระเนี่ยหลวงพ่อจะงดเว้นทุกอย่างแต่ว่าก็ได้มา
ค่ะ
พูดคุยกับคุณพี่เนาะ
ใช่
ทานโทษคุณพี่ชื่อ
จุฑามณีประคองทรัพย์ค่ะชื่อหน่องค่ะ
เล่น ชื่อเล่น ชื่อหน่อง
ค่ะ
นะครับพี่หน่องก็ถือว่าเป็นบุญนะครับที่ได้เดินทางมาก็คือมีทั้งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตาคีรี
อ๋อค่ะ
นะครับจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นมรดกโลกไปแล้วว่า
ค่ะ
ในกาลครั้งหนึ่งท่านเคยรักษาชาวบ้านที่ตายทั้งหมู่บ้านเป็นอหิวาตกโรคนี่แหละฮะ
อืม
แล้วก็มีหลวงปู่สุขนะครับหลวงปู่พัดหลวงปู่
ค่ะ
เขาเรียกว่า หลวงปู่ฤาษีนารอดนะ
อ๋อค่ะ
หลวงปู่ต่างๆเหล่านี้ก็จะดลจิตดลใจว่าผู้ที่มาที่นี่เราได้เคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับโรคมะเร็งเนี่ยมันต้องรักษาสองทาง
ค่ะ
ใจ
ค่ะ
ธรรมะเราก็เป็นทางหนึ่งธรรมะก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยการฟื้นฟูดูแลสุขภาพเราได้
ค่ะ
อันที่สองคือร่างกาย
ค่ะ
เมื่อร่างกายเรารับยารับสมุนไพรไปแล้วนะครับมันก็จะไปช่วยในการที่จะทำให้ร่างกายเราฟื้นกลับมาสู้ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นบุญนะครับพี่หน่องได้เดินทางมาวันพระแต่ก็ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสได้มากราบได้มาคุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ค่ะจากอาการที่ถ่ายยากหรือถ่ายไม่ออก
ระบบขับถ่าย
ก็คือวันหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะถ่ายได้ประมาณอย่างน้อยๆคือ4 ครั้ง
ดีฮะ
ค่ะ
ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับครับวันนี้ถือว่าพี่หน่องเป็นสะพานบุญนะฮะได้มาบอกกล่าวกับทุกท่านนะที่รับชมอยู่นะครับถ้าหากว่าท่านใดที่อยากมาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มาได้ทุกวันแต่ยกเว้นวันพระนะครับซึ่งกรณีนี้ก็อย่างที่บอกว่าบุญกุศลที่พี่หน่องได้ร่วมได้สร้างไว้แล้วก็ประจวบที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้หลวงปู่ชีวกกุมารพัฒน์เจ้าตำรับหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้พี่ มีร่างกายมีสุขภาพมีสังขารกลับคืนมา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลังจากนี้ก็ต้องกินอยู่กินยาเนาะ
ค่ะ
ให้ตรงเวลาแค่นั้นเองนะครับพี่หน่องมีเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะ
ใช่ มีค่ะ
เบอร์อะไรครับพี่
082
082
2011
2011
599 ค่ะ
599นะครับอ่ะนี่คือทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยเรื่องของสมุนไพรใบยานะครับที่ครับโรคหลักล้านรักษาหลักร้อยสิ่งสำคัญคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นมีแต่ให้นะครับโครงการกีฬานเภสัชพระสงฆ์องค์เณรอาพาธทั่วประเทศเราจะส่งยาตู้ยาปันสุขไปยังวัดต่างๆทั่วประเทศด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวิทยาทานเป็นความรู้เป็นประสบการณ์เป็นสะพานบุญที่พี่หน่องได้มาพูดคุยกับเราทางรายการนะครับทางรายการต้องกราบขอบพระคุณพี่หน่องขอให้พี่หน่องสุขภาพร่างกายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้บนนะครับปกปักรักษาพี่หน่องให้มีสุขภาพฟื้นกลับมาได้แล้วก็ขอให้มีสุขภาพดีทั้งตัวเองและครอบครัวตลอดไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ